สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี
สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
พี่มันไม่โฟกัสว่ะ
ไม่โฟกัสหรอ มันเพราะว่าหน้าฉันมืดหรือเปล่า ไม่ใช่หรอก มันคิดว่าอันนี้แหละ
มีการเปลี่ยนมุมกัน
พูด เออเป็นมุมกันนิดนึงนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกล้าที่จะ
พี่แอ
react นะคะ
น
วันนี้นะคะก็ตามสัญญาว่า
ใช่วันนี้วันที่28 แล้ว
วันนี้28 แล้วก็ตามสัญญาว่าจะลง 3 คลิปให้แล้วกันนะคะก็คือ
รัว
เริ่มจากเซเลบี
ๆเซเลบี
เซเลบริตี้นะคะขอ
ของใครคะ
งคุณพี่ IU นะคะที่จริงลงนางอะไรนะนาง comeback เมื่อวาน
ใช่เมื่อวาน
เป็นซิงเกิลเบาๆขำๆปล่อยขำๆแต่ว่ายอดไม่ขำเลยนะ
ช้าติดชาร์ต
ใช้อันนึงแป๊กไปแล้วเรียบร้อยนะคะ คนฟังเป็นแสนนะคะแปะ700,000เรามังล่าสุดนะคะ
โอ้
ก็ลองดูละกัน เพราะว่าก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก เพราะว่าเพลงเขาก็ดีอยู่แล้วแหละ
เออ ใช่
เดี๋ยวมาดู MV วันนี้เรามา react MV ก็พออะไรอย่างเงี้ยเบาๆก็พอนะคะ
เริ่มเลยค่ะไปอีกแล้ว มา
มา สวยเนาะ
ทำไงนะหน้าตาจิ้มลิ้มแบบเนี้ย
เออ
อุ้ยน่ารักจัง
เหมือนตุ๊กตาเลย
น่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารัก
อ๋อแล้วพูดว่าเป็นแบบอยากมีชีวิตธรรมดาอย่างเงี้ยหรอหรือเปล่า เออ อุ้ยไม่เห็นอายุเต้นนานมาก
เออ ว้าว โอ้ มีสตอรี่เบา
เออมัน story เบาๆ อันนี้ฉันชอบลุคนี้นะลุคนี้สวยมากเลย
ๆเนี่ย
เออเออชอบหน้าหมา
หน้ามา
โอ้ยต้องอาจจะวิเคราะห์ MV หรือเปล่า
สวยเนาะ
อืม
สวยว่ะ
สวย เหมือนฝาเลยเนาะพูดถึงฝาแฝดหรือเปล่าเฮ้ยนิวเนเลยดิ
อืม อุ้ย
น่าจะพูดถึงตัวตนอีกคนหนึ่งมากกว่า
อืม เออใช่เลย ฉากแบบเนี้ย สวยอีกแล้ว ชุดเยอะ
ชุดเยอะมากเพลงเป็นเพลงที่ชุดเยอะมาก ไม่เห็นนางเต้นๆแบบนี้มานานมากละตั้งแต่ทเวน เออ ไม่รับโฆษณานะคะช่วงนี้
Celebrity ก็ตามชื่อเพลงหรือเปล่าเออ
เออ ก็คือว่ามันมีหลายฉากที่แบบว่าสื่อถึงเรื่องของดารานี่แหละเพราะว่าเหมือนไปอ่านมาเขาก็พูดเหมือนประมาณว่าเหมือนแบบนางแบบอยากจะปลอบประโลมอะไรอย่างงี้คนในวงการหรือที่แบบว่าเจอแบบพวกคอมเมนต์ไม่ดี
อืม อืม
ประมาณนั้นนะคะในวงการเกาหลีอะเนาะ
อืมอืมอืมเข้าใจ
feel ประมาณนั้นนะคะที่แบบเจอแบบพวกคอมเมนต์ไม่ดีพวกแบบ แอนตี้อะไรประมาณนั้น
สื่อถึงเพื่อนรักหรือเปล่าเออได้ได้
เออ ได้ๆนะคะฝาแฝดหรือเปล่าใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาด้วยแบบว่า แบบมอง MV เป็นยังไงนะคะเพราะว่าก็คิดว่าเพลงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
มีเรื่องราว
มีเรื่องราวก็ค่อนข้างดีนะทำได้ดีนะ
ดีดีดี
แต่ว่าเป็นเพลงที่ดีพอสมควรนะคะแต่ว่าถามว่า ส่วนตัวชอบไหมเราชอบแบบเราชอบ ถ้าเป็น taste ฉันนะฉันถ้าเป็นเพลง IU ฉันจะชอบแบบประมาณPalette ไม่ก็แบบเพลงแบบเพลงร้องปกตินางอะไรเงี้ยอันนี้นางจะอาจจะแบบ feel แบบว่ามาแบบแนวเต้นๆหน่อยหรือแบบนางไม่ได้เต้นนานแล้วอะไรประมาณนี้
อืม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 
นะ
ถ้าเป็น feel นิวอะนิวชอบ <laughs> You and I
โอ้ย
ไม่คือชอบเพลงนั้นอยู่แล้วไงแล้วแบบ
เก่ามากนะ
ถ้าเรานึกถึง IU อะสิ่งแรกที่นึกถึงก็คือ You and I
ใช่
อันนี้จะนึกถึงไงนะหรือไม่ก็เพลง Good Day หรือ Goodbye นะ
Good Day Good Day
เออ Good Day แหละ
เออใช่ทุกคนจะนึกถึง Good Day
จะ นึกถึงแบบนั้นแต่ว่า อายุมันเขาแบบทุกเพลงอ่ะเขา
เออ
ทำดีเขาทำพออยู่แล้ว
ใช่เขาทำพออยู่แล้วอะไรเงี้ยครั้งเขาก็แบบน่าจะครั้งนี้ก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆนั่นแหละพูดง่ายๆเออแบบ
อืม
Celebrity ใดๆนะคะก็คือ
มีเรื่องราวมี story
มีเรื่องราว แต่ว่าเพลงนั้นก็เอามาปลอบประโลมนั่นแหละ แล้วก็อัดด่าแอนตี้บ้างแบบว่าแบบบีบีอะไรประมาณนี้เออบีบีก็ชอบเออฉันชอบเพลง
อ่า
IU แทบจะทุกเพลงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงที่ดีมากนะคะแล้วก็ฟังได้ทุกวันฟังได้เรื่อย
นิวว่าเพลงนี้เหมือนคล้ายเพลงเพลงหนึ่งของ IU ด้วย
ๆนี่แหละ
ก่อนหน้าเนี้ยจำนั่นจำไม่ได้แต่
23หรอ
มัน คล้ายๆอ่ะอารมณ์แนวดนตรีมันคล้ายๆอ่ะ
อ๋อ
แต่ก็จำไม่ได้ว่าเพลงอะไรคือมันจะมีท่อนหนึ่งแบบเฮ้ยคล้ายเลยอ่ะแต่ก็จำไม่ได้ว่าเพลงอะไรเหมือนกันถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ก็ได้นะ
เออ อ๋อ ไม่มีอะไรให้เลยนะแบบคล้ายๆเพลงหนึ่ง
ไม่รู้คล้ายๆเฉย
เออนะคะก็ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะทุกคนเพราะวันนี้ค่อนข้างที่จะยาวนะคะแล้วก็
ๆใช่ค่ะเรารวดเร็วมากเลย
เออรวดเร็วนะคะเพราะว่าเยอะมากนะคะวันนี้
ไม่ใช่อะไรค่ะแสงมันจะหมด
<laughs> แสงก็จะหมดใช่ ต่อไปนะคะเป็นฮยอนอานะคะติดตามชมกันด้วยค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะวันนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันอีกไม่กี่นาทีใช่ไหม
อีกคลิปอีกคลิปอีกคลิป